ได้เวลาในการเปลี่ยนถ่านแล้ว มาดูซิว่านานาจะมีวิธีการเลือกซื้อถ่านนี้ยังไงอ้อก่อนที่จะไปดูรบกวนกดติดตามให้นานาถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นานาก็จะพาทุกคนมาเลือกซื้อถ่านของตัว Xiaomi Air Pump นะคะ ได้เวลาในการเปลี่ยนถ่านแล้ว มาดูซิว่านานาจะมีวิธีการเลือกซื้อถ่านนี้ยังไง เนื่องจากว่ามันมีหลายราคามากเลย ตั้งแต่ถูกไปยันแพง วิธีการที่นานาเลือกซื้อก็คือว่านานาจะเลือกดูว่ามีคำว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็คือร้านที่มีเขียนว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ นานาก็จะเลือกซื้อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราได้ของปลอมมาใช่ไหมคะ เราก็จะเสียเวลาในการเปลี่ยน เพราะว่ามันเปลี่ยนค่อนข้างยากเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนถ่านมันเปลี่ยนง่ายนะ มันใช้เวลาเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนานาก็จะเลือกที่เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่านานาเปลี่ยนถ่านสำเร็จไหม เปลี่ยนถ่านยังไง ติดตามได้ในคลิปตอนในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ